สวัสดีค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะกศนตำบลดงพยุงอำเภอดอนจานจังหวัดกาฬสินธุ์ได้ออกติดตามผู้เรียนกิจกรรมพัฒนาสังคมและชุมชน โครงการส่งเสริมความรู้ด้านประชาธิปไตยในชุมชนนะคะว่า หลังจากที่ผู้เรียนได้เข้าอบรมกับเราแล้ว ได้รับความรู้และนำความรู้ที่ได้ไปใช้ในชีวิตประจำวันอย่างไรนะคะ ค่ะขออนุญาตคุณแม่แนะนำตัวเองค่ะ
สวัสดีค่ะ แม่ชื่อว่าอุบลพิกุลหอมเนาะค่ะ อยู่บ้านหกคู่ตำบลดงพยุงอำเภอดอนจานจังหวัดกาฬสินธุ์ค่ะ
ค่ะ หลังจากที่คุณแม่ได้เข้าอบรมประชาธิปไตยกับทางกศนของเราแล้ว คุณแม่ได้รับความรู้อย่างไรบ้างคะ
จ้าแม่ก็ได้รับความรู้จากเรื่องประชาธิปไตยเนาะค่ะ ที่ได้มาใส่ แนะนำเจ้าของที่ว่าได้ไปทำงานหรือได้ไป กากับ วันที่14ที่ผ่านมาวังหันนี่เนาะค่ะ แม่ก็ได้ไป ใส่เสียงใส่เสียง อยู่เนาะค่ะ ที่คุณครูกศนเพิ่นพาไปอบรมมาเนาะค่ะ แม่ก็ได้ไป ใส่สิทธิ์ใส่เสียงให้เพิ่นอยู่เนาะค่ะ
ค่ะ หลังจากที่คุณแม่ได้เข้าอบรมกับเราแล้วนะคะ คุณแม่ก็ได้รับความรู้ในด้านประชาธิปไตย
ค่ะ
ค่ะ ก็รู้สิทธิหน้าที่ของตนเอง
ค่ะ
และก็นำความรู้ที่ได้ไปใช้จริงก็คือไปใช้สิทธิเลือกตั้ง
ค่ะ
ค่ะนะคะ ก็ ทางกศนของเราก็ได้ มีกิจกรรม มีโครงการที่จะมาให้ความรู้กับประชาชนของเรานะคะ
ค่ะ
ก็ถ้าทางประชาชนของเรา ยินดีหรือว่าตอบรับกับกิจกรรมของเราทางกศนก็ยินดีที่จะมามอบโครงการดีๆให้นะคะ
ค่ะ
ค่ะสำหรับกศนตำบลดงพยุงนะคะ ได้ออกติดตามผู้เรียน กิจกรรมพัฒนาสังคมและชุมชน โครงการส่งเสริมความรู้ ด้านประชาธิปไตยในชุมชนนะคะ ก็คือผู้เรียนของเราหลังจากที่อบรมแล้ว ก็ได้รับความรู้ในด้านประชาธิปไตย รู้สิทธิหน้าที่ของตนเอง และนำความรู้ที่ได้ไปใช้ในชีวิตจริงก็คือเอาไปใช้สิทธิเลือกตั้งนะคะ ค่ะสำหรับกศนตำบลดงพยุงอำเภอดอนจานจังหวัดกาฬสินธุ์วันนี้ก็ขอขอบคุณค่ะ